สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ ลุงอย่าไปเกลียดยันเลย เขาไม่ผิด ไอ้ที่ผิดน่ะ ลุงล้วน
ขอขอบคุณ
ๆเข้าใจนะว่าคลายร้อนแบบนี้เป็นความสุขของเขา แต่เป็นความทุกข์ของเรา เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกล่าว
ขอขอบคุณ
แหมเรื่องนี้น่าทำหนังตั้งชื่อเลย จุดเองเผาเอง นักเลงพอ
ขอขอบคุณ
เป็นโจรแล้วใจไม่ได้แบบนี้เขาเรียกโจรกระจอก ไม่ใช่สิ ต้องโจรกระจอกกระจอก
ขอขอบคุณ
บอกตามตรงเรื่องนี้ไม่มีอะไรจะพูด อยากอ้วกอย่างเดียว แค่นี้นะ
ขอขอบคุณ
ต่อไปนี้บอกใครว่าเป็นผู้หญิง ไม่มีใครเชื่อแล้วสิเนี่ย
ขอขอบคุณ
ปกติงูกัดต้องเรียกหมอ แต่เคสนี้ต้องเรียกเล่นไม่เข้าเรื่อง
ขอขอบคุณ
การห้ามครั้งนี้เป็นการห้ามที่ทุเรศมาก
ขอขอบคุณ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนียังไม่รอด คิดได้ไงว่าว่ายน้ำแล้วจะรอด เอาอะไรคิด
ขอขอบคุณ
ขนไดโนเสาร์กลางเมืองก็ไม่ว่าอะไร แต่ที่ปล่อยให้มันขยับได้จนตกใจจะแย่ แหมมันน่าตี
ขอขอบคุณ
เห็นใจลุงนะ แต่งานนี้คุณพยาบาลคงช่วยลุงไม่ไหว ช่วยตัวเองไปก่อนนะลุง
ขอขอบคุณ
การหนีแบบนี้เรียกว่าการหนีแบบวินเทจ เพราะมุกเก่ามาก
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้การตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่ยาย แต่ความทุเรศทั้งหลายอยู่ที่ตา
ขอขอบคุณ
ไม่รู้สินะ ดูๆแล้วหมาหลอกใช้วัวเป็นของเล่นหรือเปล่า สนุกเชียว
ขอขอบคุณ